ตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากเดิมที่เน้น shareholder เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ภายภายใต้ความเชื่อของ greed to growth แล้วก็ growth to greed นะครับ ก็กลายเป็นเรื่องของการมอง stakeholder มองว่าจริงๆทำดีเหอะนะ good จะทำให้เกิด growth และ growth จะทำให้เกิด good แทนที่จะเป็น greed นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือแทนที่จะมองง่วนอยู่กับตัวเอง make profit แต่เป็น expense ของ planet กับ people ก็กลายเป็นเรื่องของการ inclusive wealth creation ที่เราก็ได้แล้วก็ planet ก็ได้ people ก็ได้นะครับ เป็นโลกของการที่เราไม่ใช่แค่ doing well ที่จะไปตอบโจทย์เรื่อง bottom line ทางด้านของกำไรหรือ market share แต่เป็นเรื่องของ doing well บวกกับ doing good ในเวลาเดียวกัน